เอา สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ว่ากันแต่เช้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ นะครับ หลังจากฝนหยุดไปมื้อสองมื้อนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆ กับสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องเนาะ คล้ายๆ กับมันสิหนาวเลยไหม เป็นเย็นๆ ว่อยๆ วาดใดวาดหนึ่งจะว่าได้เบิดแต่ตอนนี้ฝน <laughs> นะครับ เอา หลังจากฝนเล็งๆ มากอะ เฮ็ดให้บรรยากาศต่างๆ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะครับ โดยเฉพาะดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ นะ พวกบรรดาบุปผาราตรีต่างๆ นี่ก็สวยสดงดงาม พี่น้องเบิ่ง ยายแก้วห้วยๆ อ้อมเฮือนอยู่ เลาะหยังบุนี่ <laughs> เพิ่นว่าบักฮุ่งเพิ่นโคนว่าซั่น ให้ไปเบิ่งอยู่ดอกมันเป็นจั่งใด อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติเนาะ ก็ยังมีความโหดร้ายของธรรมชาติคือกัน นั่นก็คือหมากฮุ่งโคน <laughs> หมากฮุ่งโงยเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันง่อยฝั่ง น้ำแช่ฮากนะครับพี่น้อง แล้วก็ประกอบกับหนักหมาก ได้ปุ๋ยดีโพดบ่คือจั่งใด หมากใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น รับน้ำหนักบ่ได้โงยตูมเลย อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไปพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้ามา สดชื่น สดชื่น ไปเบิ่งดูนะครับ ดอกไม้เฮานะ พาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ที่ว่าหมากฮุ่งอันที่มันล้มเนาะ แต่เสียดายนะครับพี่น้อง บำรุงมากับมือแท้ๆ <laughs> โคนเสย โอ้ ดอกไม้งามพี่น้อง ไปดู จะได้จะเป็นล้มจั่งซั่น อันนี้ก็ขึ้นแซมกัน เนื่องจากว่าบ่ได้เอาออกปลูกพี่น้อง ได้ให้ยายแก้วตัดอยู่ดอก ตัดต้นที่มันน้อยๆ ออก จ่งไว้แต่ต้นใหญ่ ต้นผู้ใดใหญ่ผู้นั้นอยู่ ใครใหญ่ใครอยู่ครับ ซุมน้อยๆ แข็งแงนี่ก็ให้ไปเกิดใหม่เนาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ โอ้ บักสีดา สีดา หมากฮุ่งติ่ง หมากฮุ่งสาย นี่นะครับ คล้ายๆ กับหมากฮุ่ง หมากฮุ่งอันนั้น หมากฮุ่งผู้ แต่ว่าเป็นหมากเสยนี่ ไปเบิ่งนะ ยาวจุดโลดสิเนาะ มันพันธุ์อีหยังหน่อยเนาะ มันจุ่ม มันสุม มันนั่นกันโพดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นทึบๆ จะได้บุ ไปดู แม่น้ำ อ่ะ ฝนขาดไปสองมื้อก็น้ำเริ่มงวดแล้วพี่น้องนะครับ อู้ อีหยังขาวๆ ปลาบ่เฮ้ย มันหยังอัน ปีนท้องล่างงางอยู่หั่น <coughs> นี่ ปลาบ่คือแม่นหยัง มันท่อนไม้ เดี๋ยวจะไปเบิ่ง มันปลาบ่คือแม่นหยัง เนี่ยพี่น้อง ผลจากการที่ฝนตกหลายพุ่นนะ น้ำแซ่ตะฝั่ง น้ำกับฮากบักหุ่งห่างกันบ่พอคืบ สุดท้ายก็ต้านบ่ไหว สุดที่จะต้านทาน โงยตุ้มซะตัวบัดนี้นะครับ แต่สิบ่งัดขึ้นดอก เพราะว่าย่านฮากมันหักพี่น้อง จะให้เขานอนอยู่จั่งซี้แหละ เดี๋ยวหมากเขาสิทยอยเก็บไปตำเนาะ มื้อคืนนี่ก็ยายแก้วตำ รู้สึกว่าแซ่บอยู่นะครับ เป็นหมากหุ่งพันธุ์แซ่บนะครับ จักพันธุ์อีหยังดอก <laughs> ปรากฏว่าล้มทวนเลย นี่ ปีนขี้ดินขึ้นเนี่ย น้ำแช่อยู่นี่พี่น้องนี่นะครับ ค้ำทางหนึ่งเซทางหนึ่ง ค้ำทางหนึ่งเซทางหนึ่ง สุดท้ายล้มทวนเลย หมากเขา ว่าสิเก็บไปขาย เจ้าถามแม่ค้า แม่ค้าว่า โอ้ ขายยากยากมื้อ หน้าฝนบ่อึดบักหุ่งมาเลย ผู้ใดก็ได้ มันก็เลยบ่พอจะได้ขาย ว่าซั่น เอาไว้ตำโลด ว่าซั่นเด้อ พู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ เออ ดีบ่เด้อเหรอ ปุ๋ยหมักมูลไก่ สูตร 15 15 นิดๆหน่อยๆ ตำเข้าไปหมากกากซากเลยพี่น้องพู้นน่ะ อ่ะ ก็เคยบอกพี่บอกน้องเนาะ ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงผล ปุ๋ยมูลไก่เนี่ยเฮ็ดให้หมากดกนะพุ้น พี่น้องเบิ่งดูพุ้นนะครับ อ่ะ ขวัญใจชาวทุ่งขี้ไก่หลายนะครับ อ่ะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยนะครับ สวนเฮาเป็นจังได๋ อันนี้ก็ให้นอนถ่าอยู่นี่นะ พญาลูกดกนะเนาะ หนักลูกเลย ตายย้อนลูกว่าเถอะ <laughs> โอ้ ผักอีเลิศป่งแล้ว ผักนางเลิศนะครับ อ้อมใส่หนองงัว ไปพาพี่น้องเลาะจักหน่อยนะครับ เบิ่งดู ฝนตกคักๆ ว่าหั่นเป็นจะได้แน่สวนเฮา ว่านยานรังสีพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า อายหมอกจางๆ นะครับ เดี๋ยวหมากหุ่งก็ โอ้ย หมากพริกก็กินบ่ทันพี่น้องนะ หลายโพด คำว่าดกก็ดก ดกแท้ดกว่า มะเขือม่วง แต่ว่าหากเป็นมะเขือคืนพี่น้อง มันกลายพันธุ์ ใส่กับลาบเทามื้อนั้น บ่คักขนาดนะครับ สีหยาบๆ นึบๆ จักหน่อยมั้ย มะเขือม่วงอันนี้ มันกลายพันธุ์พี่น้อง แต่ที่จริงมันจะกรอบ แต่นี่มันจะออกไปทางคืนๆ มา ต้องไว้กินเนาะ ก็ได้ ล่มหลายอยู่นะ ข้าหมากแตงก็ล่มเอดเลด บ่ได้กินเลย อ่ะ คือตอนนี้แต่หมากพร้าวเฮานี่แหละเนาะ กำลังใหญ่ บ้านแพ้ว สมุทรสาคร เจอน้ำแช่ฮากก็บ่สะเม็น เพราะว่าอยู่บ้านแพ้วก็เขตที่ลุ่มเขตต่ำเขาเจ้าปลูกใส่ร่องสวน น้ำแช่เป็ดๆ อยู่ก็บ่ตายเป็นหมากเสย นี่มันก็เลยบ่ย้านนะครับพี่น้อง หมากพร้าวเป็นพืชที่ทนน้ำนะ มีอันใดเสียหายแน่นี่ หมูกะเพรา ตัวล่อแมงวันทอง <laughs> อ่ะ ยายแก้วมาทำสาวอั่นผักอีตู่ จักอีตู่จักกะเพราว่าปนขึ้นสุมกันอยู่ เอ้า อันนี้ย่างกินนะ โอ้ พริกขาวพี่น้อง เป็นหมากแล้ว โอ้ หมากไหม อ่ะ มีอันไหนเสียหายจากน้ำท่วมบ้าง ก็บ่เสียเนาะพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ เอา อีหยังอันนี้ ผักปังพี่น้อง ผักปัง ผักอันมื่นลุยๆ เห็นไหม นี่ ก็จะว่านึ่งใส่ปลาว่าซั่น อ่อมก็ได้ แกงก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก แต่ยายแก้วว่าบ่มัก ว่ามันมื่นลุยๆ คือขี้มูกว่าซั่น แตงไทยยายแก้วว่าหน่วยบักใหญ่หนึ่งอยู่ไสล่ะ สิได้กินบ่ คันฝนบ่เร่งก็บ่เน่าบ่หยังก็ โทษๆ นี่เด้อพี่น้อง นี่เจอแล้วแตงไทย แล้วก็หน่วยหนึ่งเห็นอยู่พี้ฮะ ใส่บุญอยู่ทางนี้ละ พี่ อยู่ทางพี้ นี่บ่แม่นสุกแล้วบ่ กูยังอยู่ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ หน่วยนี่คือเหลืองแล้ว บ่พอเฮ็ดแตงไทยกะทิแล้วบ่ ไปเบิ่งสภาพสวนเฮาหลังจากฝนหยุดไปสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นจังได อ่ะ มะพร้าวก็กำลังงาม มะพร้าวกำลังโต ยายแก้วตัดชะอมลง แตกใหม่เนาะ นะ อันนี้ก็โค่นเลยพี่น้อง โค่นกะยามันเนาะ หมากฮุ่งมันบ่เป็นหมาก มีแต่ดอก อ่ะ ลงไปให้ปลากินพุ้นละนะครับ โค่นเรียบร้อย ว่าแต่มะพร้าวเฮาจะโค่นนะครับพี่น้อง กำลังใหญ่เลยมะพร้าวเฮา ตะไคร้พันธุ์นะครับ ตะไคร้พันธุ์ใหญ่นะครับ ฟักทองซุมดอกก็ดอกไป ซุมหมากก็หมากไป ซุมตายก็ตายไปนะครับ ยายแก้วเก็บไปนึ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ แซ่บๆ เหนียวดีคือหยังนี่นะครับ เหนียวมันเนื้อละเอียดเนาะ เสียแต่หมากน้อยไปจักหน่อย อ่ะ หมากฮุ่งก็กำลังสิเป็นดอกอีก เป็นหมากอีกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ได้มาตัดหญ้าให้เลยนะครับ คาหญ้านำร้านค้า หญ้าขึ้นอีกแล้ว เอิ้นหาปุ๋ยอีกแล้ว อันนี้ก็ มันเป็นจังได๋นี่ โอ้ มันมีสองต้น ต้นนี้บ่เป็นหมาก แต่ต้นนี้เป็นหมาก อ่ะ ก็บ่อยากดกปานใด อ่ะ แต่ว่ากำลังจับขึ้นไปเด้อพี่น้อง กำลังจับขึ้นไป เดี๋ยวปุ๋ยขี้ไก่มาทื่นใส่อีก ปุ๋ยหมักมูลไก่ดึกใส่อีกเนาะ กำลังติดหมากเลย อ่ะ บ่โค่นเนาะ แต่ว่าหมากพริกก็เซหน้าเซหลังคือกันนี่ นี่ อ่ะ ถึงสิเซก็เซหมากเนาะ เซมีหมากเอายา เซบ่มีหมากอย่าเซ พี่น้อง เอา มื้อพริกกินนะครับ ใส่ต้มใส่แกง ตำบักหุ่ง พริกนะครับ เป็นพืชประจำครัวเลยนะครับ คันครัวขาดพริกนี่ถึงสิมีอันอื่นก็บ่เป็นตาเฮ็ดกินนะครับ ฉะนั้นเป็นพืชประจำครัว อันดับหนึ่งนั่นแหละนะครับ น้อยๆก็เกิดมาค่ะนี่ เอาปุ๋ยมาใส่ ฝนมาซาไปอีกแล้วนะครับ ใบเริ่มเหลืองอีกแล้ว เดี๋ยวเอิ้นหาปุ๋ยละ เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่เนาะนะครับ มาละมุดเฮาวางได้แช่น้ำ หมากหล่นบ่ แต่เก่าคันมันน้ำหื้มฮากมันก็คัก หมากมันสิหล่น อ่ะ ก็บ่หล่นเนาะ จับหมากอยู่ โอ้โห หมากใหญ่อยู่ หมากใหญ่อยู่ บ่หล่น บ่หล่น หมุนเข้าไปยังเครือนี่ อ่ะ หมากโอเคอยู่ มาทางพี้กับหมากนั่น ง่อยฟังน้ำ อ่ะ ใครว่ามันลดลงไปแน่แล้วน้ำก็ได้ บ่แซ่ไปแล้วว่าหาก็เซ่ไปหาน้ำกันได้ก็ได้ อยากลงนอนน้ำ ดีแต่ฝนเซาก่อน อ่ะ ชะอม หยองแข็งแรงขึ้นมาแล้ว ตัด สิได้จัดการข่าเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ เบิดฝนเนี่ย สิได้จัดระเบียบข่าใหม่ มันหลายโพดแล้ว แต่กี้อึดกินว่าซั่น บัดนี้ปลูกเอา ปลูกเอา พริกต้นนี้ก็เอิ้นสั่งพระเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ปลูกเอาใหม่เนาะ โอ้ ละมุดเฮาพี่น้อง ปุ๋ยมูลไก่ บุกขี้คันคาก บุกคางคก อีหลอกใหญ่ ขึ้นเสย โอ้ ละมุด นู่นพี่น้อง หมากเต็มเนี่ย อ่ะ เมื่อฝนซาไปนะครับ หลายๆอย่างก็ดีขึ้น ละมุดเขาเป็นหมาก พริก มะพร้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำ เอาไก่มาหาตรงยายแก้ว นั่นๆๆ เจอแล้วตัวการ มากินลักกินปลาเข้าตรงนะพี่น้องนะครับ งูตาแหนะครับ งูกินปลานะครับ งูลายสาบลายสอ นั่นๆๆๆ เนี่ย จะได้ยายแก้วมาค้อนล่ำเอาเสร็จคอรอเนี่ย มาลักกินปลาเข้าตรงกันนะพี่น้อง งูหลายพี่น้องนะครับ แต่ส่วนมากก็งูบ่ค่อย บ่แม่นงูมีพิษเนาะ ก็เลยบ่เป็นตาย้านปานใด แต่ขึ้นชื่อว่างูย้านเบิดแล้ววะ นะครับ น้ำเขาก็ระบายออกไปเรื่อยๆจากสระนะครับ เนี่ยสะออนก็สิเป็นละมุดต้นนี่แหละพี่น้องไฮไลท์ของสวนเนาะครับพุ่นนะ หมูหมาก ไฮไลท์ประจำสวนพุ่นนะหมากเป็นปั้นเป็นปั้นอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะ ซุ่มงำนี่เนาะซุ่มงำงำนี่อันนี้ว่านซักมดลูกยายแก้วนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นว่านที่มีคุณภาพนะครับ มีน้องสาวอยู่กรุงเทพ เก็บท้อง เก็บเกี่ยวกับของผู้ยาผู้ยิ่งนี่แหละนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งส่งไปให้สองหัว อีก2 อาทิตย์ ทักมาบอกโอ้ยดีแท้ๆอ้ายว่านเจ้าว่าซั่น จะได้เจ้ากระปูไว้เด้อเจ้าอย่าให้มันเบิดเด้อดีอีหลีว่าซั่นว่า หมู่พวกที่เฮ็ดงานกันว่าจมเจ็บ ท้องน้อยจ้อยจ้อยจ้องใส่แอวกันได้ว่านน้ำนองเนี่ยไปกินเศร้าแม่ว่าซั่นว่า จะได้ก็รักษาไว้ได้ว่านเนี่ยอย่าให้มันเบิดว่าซั่นเอ้าก็สิรักษาไว้เนาะเป็นว่านชักมดลูกนะพี่น้อง นะครับ ของแท้เนาะ ยามแล้งสิบ่เห็นต้นเขาดอกเห็นแต่ยามฝน โอ้ปงอ่อนแล้ว ผักติ้วพี่น้อง แกงเสียปลาแกงเสียเห็ด เลาะมาทางนี้ดูเป็นจังได สวนข้างเฮา ไหนยายแก้วมัน ห่อผลมักซิดาอยู่นะครับบ่ทำบ่ได้กินเลยเอาคือใบเหลืองเนาะบัดนี้เนาะเป็นอีหยังอีเนาะบัดนี้เนาะ น้ำหึมหากบ่น้ำแช่หากบ่คือจะได้เอิ้นหาปุ๋ย โอ้พริกตัวนี้นะบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเกือบมันเฒ่าทิ่มตัวนี้ ว่าพี่น้องพริกขาวพริกกะเหรี่ยงนะครับ แซ่บมัน โอ้ดกดี พี่ล่ะ พริกพืชประจำครัวเฮา อ่ะจะได้เอากล้วยอันนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิตัดไปให้บ่าวนิดมาตัดไปให้งัวนะครับ เขาเครื่องสีจวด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 ให้งัว ตัวนี้ก็ ตายยากตายซ่า <laughs> ส่งสิตายอยู่เลยครับบ่ตายนะครับงั้นนะกล้วยเส้นนี้จะออกให้เพิ่นเลย เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ ขึ้นบังหมู่ซื่อๆหมากทบมือนี่ สามหวีกับผู้อิ่ม จ้ะโอ้หมากพริกแก้วเป็นหมากดี ได้เนี่ยได้ปุ๋ยขี้ไก่เลยนี่ใส่นี่ โอ้ข้าวใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอา ตัดแนวมันบังมันงำออกไป หมากพริกเขา ว่านกล้วยออกปีกแล้ว โอ้หมากใหญ่เลยบัดนี้ อ่ะกำลังถอกนะกำลัง ออกปีออกเครือ สำหรับกล้วย ส่วนมะฮุ่งก็กำลังใหญ่ส่วนมากก็แก้วปลูกที่เป็นแต่มะฮุ่งผูละมั้งนี่มีแต่ดอกสังสะอยู่นี่ มีแต่ดอกอยู่นี่นะ อ่ะมะเงาะตะไคร้ปลูกใกล้พ่อน้องพี่น้องเนาะตะไคร้ก็ได้งำหมูไปเลย โอ้สาคูใหญ่ ต้นสาคูใหญ่ยายแก้วเดี๋ยวขยายออกอีกอยู่ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่ง พาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวนนะครับ เลาะเพลินเนาะ ก็เวลาก็คงจะผ่านมาพอสมควรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม